สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่านกับวันจันทร์ที่ 24 ตุลาคม 2022 นะครับ เป็นวันจันทร์ที่ให้ความรู้สึกของวันอาทิตย์เย็นมากกว่านั้นเพื่อน วันนี้ Fear and Greed Index อยู่ที่ 22 จากเมื่อวานนี้ 23 นะครับ บรรยากาศบนตลาด Cryptocurrency ก็เป็นอีกหนึ่งวันแห่งการดูต่อไปนะครับ ไม่ค่อยมีข่าวอะไรออกมาเท่าไหร่ นอกจากข่าวของนักวิเคราะห์ นักวิชาการที่ออกมาบอกเป็นเสียงเดียวกันนะครับ บอกว่า Bitcoin กำลังจะเป็นขาขึ้นในเร็วๆนี้นั้นเพื่อน ซึ่งแน่นอนชาวบ้านนักลงทุนตาดำๆอย่างเราก็ไม่รู้ว่าเขาวิเคราะห์เสร็จแล้วเขากลับบ้านไปตั้ง short position หรือเปล่านะฮะ ก็ต้องดูกันต่อไปนะครับ แต่แน่นอนในสัปดาห์นี้นะครับ เป็นสัปดาห์ที่ตลาดหุ้นในสหรัฐอเมริกาต้องลุ้นกันตัวโก่งนะครับ เพราะจะมีในเรื่องของตัวเลข earning ออกมานะครับ ผลประกอบการไม่ว่าจะเป็นของApple Microsoft Google Amazon นั้นเพื่อน ซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดตัวเลขมันออกมาดี ผมเชื่อว่าตลาดคริปโตของเราก็จะเขียวคล้อยตามเขานะครับ ก็ต้องมาลุ้นไปด้วยกันนะฮะ เมื่อวานนี้ป๋าชาลฮอสกินสันออกมาทวีตเป็นนัยยะ แกบอกว่าในเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้จะมีอะไรพิเศษอะไร special เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งแน่นอนพอแกออกมาทวีตแบบนี้เนี่ยเหล่าบรรดาเกรียนคีย์บอร์ด หรือคนที่ชอบมาแซวป๋าชาวแล้วก็ชาวคณะเนี่ยนะฮะ ก็ออกมารีทวีตข้อความนั้นเพียบเลยนั้นเพื่อนออกมาแซวแกนะฮะ ประมาณว่าจะเซอร์ไพรส์อะไรอีกจะไปทำ new low หรือเปล่า หรือ มันจะมีการเทครั้งสุดท้ายนะครับ บางคนบอกมีแต่เซอร์ไพรส์ราคาไม่ขยับเลยเหมือนรอบที่แล้ว หรืออาจจะเป็นCardano Summit ก็ได้นะครับ หรืออาจจะมีข่าวดีเกี่ยวกับ DJED ก็ได้ เพื่อนสมาชิกในช่องนี้คิดว่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไร คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ ส่วนอีกข่าวที่มีคนแชร์กันเยอะนะครับ เกี่ยวกับ การ adoption นั้นเพื่อน Fidelity Investment นะครับ ตอนนี้เขาเปิดรับพนักงานเพิ่มอีก 100 ตำแหน่งสำหรับ Fidelity Digital Asset Division นะครับ ซึ่งเป็น Division หนึ่งที่เหมือนกับเป็นบริษัทลูกที่ดูแลเฉพาะ Cryptocurrency เลยนะครับ ก็ตอนนี้เขาบอกว่าการเพิ่มพนักงานอีก 100 ตำแหน่งเนี่ย ก็จะทำให้ทางฝั่ง Fidelity Digital Asset มีพนักงานรวมกันทั้งหมด 500 คน ข่าวแบบนี้เป็นข่าวที่ทำให้ผมนอนหลับตอนกลางคืนนั้นเพื่อน เพราะว่า ถึงแม้ว่ามันจะเป็น bear market นะฮะ แต่มันก็เป็น bear market ที่ทำให้เรารู้สึกได้ตลอดว่ามันมีการเตรียมการเข้าไปสู่ bull market นะครับ 1 วันของ bear market เท่ากับเราใกล้ bull market เข้ามาอีกวันนั้นเพื่อน ซึ่งข่าวแบบนี้ในสมัยยุค bear market ปี 2017-2018 เราไม่ได้เห็นนะฮะ เราไม่ได้มีข่าวว่ามันมีการเตรียมการอะไรนั้นเพื่อน มันมีแต่ข่าวว่า Bitcoin มันจะกลับไปเหลือศูนย์จะกลับไปเหลือ100 ดอลลาร์ 500 ดอลลาร์บ้างนะครับ ก็ตรงนี้นะครับเพื่อนๆมาดูเงินเดือนหรือถัวเฉลี่ยเงินเดือนของพนักงานของบริษัท Fidelity นะครับ อยู่ประมาณ 85,744 ดอลลาร์สหรัฐต่อปี หรือประมาณ 3,200,000 166,889 บาทไทยต่อปีนะครับ ประมาณ 270,000 ต่อเดือนเพื่อนๆ คิดเป็นเงินบาท ก็นึกภาพนะฮะเขาจ้างเพิ่มอีก100คน เขาจะมีพนักงาน 500 คน ใช้งบประมาณมหาศาลแบบนี้เนี่ย ผมเชื่อได้เลยว่าเขาต้องคำนวณแล้วนะฮะว่า bear market นี้มันต้องมีการเตรียมตัวต้องมีอะไรสักอย่างนั้นเพื่อน คิดยังไงคอมเมนต์เข้ามานะครับ อีกอย่างที่มีคนพูดถึงกันเยอะเกี่ยวกับ Fidelity นะครับ ก็คือมุมมองของเขาเกี่ยวกับ Bitcoin Fidelity เขาบอกว่า Bitcoin เนี่ยอาจจะเป็นหลักประกันที่ให้ความมั่นคงที่ดี เพราะถ้าเปรียบเทียบกับเงิน fiat ที่ไม่มีความแน่นอน โดยเฉพาะในเรื่องของ supply ในขณะที่ Bitcoin มี Fixed Supply นะครับ 21 ล้านหมดแล้วหมดเลยนั่นเพื่อน แล้วก็ไม่มีคู่แข่งหรือมีระบบไหนมาควบคุมมันนะครับ Decentralized borderless permissionless นั่นเพื่อนอย่าลืมนะครับ กระจายอำนาจ ไม่มีพรมแดนนะครับ แล้วก็ไม่ต้องขออนุญาตใครนะครับ เหมือนเพลง บุพเพสันนิวาสนั้นเพื่อน ไม่รักไม่มีพรมแดนรักไม่มีศาสนาแม้นใครบุญญาได้ครองกันนานะครับ ซึ่งก็ไม่ต่างกับคำพูดของพ่อใหญ่ไมเคิลเซเลอร์นะครับ ที่แกทวีตไว้เมื่อ 2 วันก่อน แกบอกว่า Bitcoin คือการเต้นของหัวใจบนโลกใบนี้นั่นเพื่อน คิดยังไงกับข่าวนี้ คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ วันนี้ก็สั้นๆประมาณนี้ เช่นเคยนั้นเพื่อน การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม